สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Snowbest Ananza ค่ะ Welcome back to my beauty studio ค่ะ <laughs> คุณผู้ชมคะวันนี้กลับมาเจอกับน้อง Snowbest อีกแล้วนะคะ วันนี้เบสกลับมาเจอกับคุณผู้ชมในช่อง Snowbest Ananza วันนี้เป็นเสียงเรียกร้องจากเพื่อนๆหลายคนนะคะ เออก็ไม่หลายแล้วก็สองสามคนอะไรประมาณเนี้ยอยากจะให้เบสเอาแบรนด์ Charlotte Tilbury มาพูดวันนั้นวันนี้เบสก็เลยเอาแบรนด์ Charlotte Tilbury มาพูดให้คุณผู้ชมได้ฟังนะคะ วันนี้เบสหยิบหลายๆสิ่งจาก Charlotte Tilbury นะคะมาลองให้คุณผู้ชมดูนะบนใบหน้าของเบสว่ามันใช้ออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะจริงๆแล้วเราเนี่ยไม่ได้เป็นแฟนพันธุ์แท้อะไรของ Charlotte Tilbury เลย แต่ว่ามีหลายคนถามกันเข้ามาว่าเคยใช้ Charlotte Tilbury ไหมก็บอกเลยว่าเคยใช้หลายอย่างแล้วมีหลายอย่างที่ประทับใจแล้วก็หลายอย่างที่รู้สึกว่าเฉยๆนะคะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้จะมาใช้ Full Face using Charlotte Tilbury อย่างเดียว ให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะว่าใช้แล้วออกมาจะเป็นยังไงจะโป๊ะหรือจะเป๊ะนะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะคะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเบสต้องบอกคุณผู้ชมว่าเบสนี่ไม่ได้เป็นสาวกแท้ๆไม่ได้เป็นแฟนพันธุ์แท้ล้านเปอร์เซ็นต์ของ Charlotte Tilbury นะ เราเองก็ลองไปเรื่อยๆหลายๆแบรนด์นะคะ แต่วันนี้เอา Charlotte Tilbury มาพูดเพราะเนื่องจากว่ามีเพื่อนๆหลายคนเนี่ยถามกันเข้ามาว่า Charlotte Tilbury ใช้แล้วเป็นยังไงมีอะไรน่าสนใจบ้างเบสก็เลยเอาสิ่งที่เบสมีในคอลเลคชันในบ้านเบสเนี่ยมาพูดให้คุณผู้ชมดูนะคะ ก็ใครที่เพิ่งมาดูน้องสนุกเบสเป็นครั้งแรกนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ อย่าลืมฝากกด subscribe ค่ะ ที่สำคัญค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ คุณผู้ชมจะได้รับการแจ้งเตือนเป็นคนแรกๆนะคะ ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว <laughs> ไปรับชมได้เลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะจะบอกได้ว่าขยับกันเข้ามาใกล้นิดนึงนะคะจะได้เห็นขั้นตอนกันอย่างชัดเจนนะจริงๆแล้วก็แบบเออซูมใกล้ก็รู้สึกตกใจเพราะตอนนี้ยังไม่ได้แต่งหน้าอะไรนี่คือแบบหน้าสดมากๆเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเบสจะเริ่มจากการ prime ผิวโดยการใช้สกินแคร์จาก Charlotte Tilbury นะเบสมีเป็นอันเล็กๆแบบนี้ก็แบบอยากจะลองใช้ดูว่าเป็นยังไงนะคะเบสมี Magic Serum Crystal Elixir ค่ะ ขนาด สามจุดหก มิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็มี Magic Cream Light นะคะคุณผู้ชมอันนี้น่าสนใจมากเพราะว่าเบสเห็นที่กล่องมีการเขียนว่ามันมีค่า เอส พี เอฟ ยี่สิบ ด้วยก็รู้สึกว่าอ๋อมีค่าสารกันแดดด้วยนะคะ เดี๋ยวไปใจคุณผู้ชมดูนะว่าเนื้อเซรั่มจะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ให้คุณผู้ชมดูเนี่ยปะเซรั่มก็จะออกมาเป็นประมาณแบบนี้นะคะ ก็กลิ่นกลิ่นผ่อนคลาย อืม กลิ่นความเซรั่มแล้วก็ซึมสู่ผิวง่ายนะคะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เบสจะลองใช้บนใบหน้าเบสดูนะว่าใช้แล้วเป็นยังไงนะคะว่ามันดีหรือว่ามันไม่ดีนะ ซึ่งเซรั่มนี้ก็นะ Magic Cream Charlotte Tilbury ก็คือยืนหนึ่งอยู่แล้วนะคะ วันนี้เบสก็เลยแบบลองหยิบมาใช้ดูนะคะว่าใช้แล้วเป็นยังไง ซึมสู่ผิวง่ายแล้วก็ กลิ่นมันก็มีความแบบคือเบสเหมือนเคยใช้แบบกลิ่นประมาณแบบนี้ในแบรนด์ไหนเบสจำไม่ได้แล้วอะกลิ่นมันมีความเหมือนสมโสมอะ มีความแบบว่าบำรุงมีความสมโสมมาแล้วเดี๋ยวเบสจะตามด้วยนี่เลยนะคะเป็นในส่วนของ Magic Cream Light ค่ะ คือ ในเวลาที่ผ่านมาเนี่ย Magic Cream ก็คือเป็นอะไรที่ขายดิบขายดีของป้าชาลอตอยู่แล้วแต่เบสก็เคยใช้ตัวที่เป็น Magic Cream ตัวที่เป็น Original ของเขาอะไม่รู้สึกว่าตัวนั้นมันหนักผิวไปนิดนึงนะวันนี้ก็เลยเอาตัว Light มาลองใช้ดูนะคะอันนี้ได้มาตอนที่เคาน์เตอร์ที่เดี๋ยวมองงามวงวานเปิดก็เลยแบบว่าได้มานะคะเดี๋ยวเบสจะลองมาใช้ดู นะฮะไปใช้สองปั๊ม เนื้อซึมสู่ผิวดีมากๆเลย ก็เปรียบเสมือนกับเป็น base ให้กับใบหน้าเราไปได้เลยคุณผู้ชมดูดิเห็นปะ เพราะจริงๆเบนไม่มี base ของ Charlotte Tilbury เลยเนี่ย ประมาณนี้เห็นปะ ก็ซึมสู่ผิวหน้าเป็นอย่างดีเลยนะฮะก็ไม่ทิ้งความมันความเหนียวเหนอะหนะอะไรไว้นะคือเราก็ไม่รู้ว่าวิธีในการใช้เนี่ยเขาต้องมีการนวดมีการวนอะไรไม่เห็นป้า Charlotte มีการทำแบบนี้แบบนี้แบบโอ้ยเราก็ไม่ค่อยเข้าใจนะใน process ตรงนั้นนะคะก็ขออนุญาตข้ามในตรงนั้นไปนะคะคุณผู้ชม วันนี้เอ่อรองพื้นที่เลือกใช้จะเป็นตัวนี้ค่ะก็ใช้มาสักพักหนึ่งแล้วแล้วก็แพ็กเกจก็เริ่มลอกไปแล้วนะคะอันนี้เป็น Light Wonder ค่ะ Youth Boosting Perfect Skin Foundation นะคะสีที่ไปใช้เป็นสีแปด Medium นะคะ เบนไม่แน่ใจว่าตัวนี้ยังมีขายไหมแต่เบนใช้รองพื้น Charlotte Tilbury มาหลายตัวโดยเฉพาะตัวใหม่ที่เบนใช้เบนรู้สึกว่าไม่ได้ว้าวเท่ากับตัวนี้คือตัวนี้ทุกครั้งที่มีการใช้เนี่ยว้าวทุกครั้งแล้วก็เวลาใช้ทุกครั้งก็จะมีคนทักว่าทำไมผิวหน้าดูผ่องผิวหน้าดูสวยจังเดี๋ยวเบนจะลองใช้คุณผู้ชมดูนะว่าใช้แล้วผิวหน้าดูผ่องหรือเปล่าวันนี้ไปใช้ Beauty Blender ในการเกลี่ยนะคะเพราะว่าเบนรู้สึกว่า Beauty Blender เวลาเอาไปใช้เกลี่ยกับอะไรเนี่ยผิวหน้าก็จะสวยแล้วก็เนียนมากๆเลยค่ะ ผิวหน้าก็จะเรียบเนียนแบบเนี้ยคุณผู้ชมดูความแตกต่างระหว่างสองหน้าระหว่างข้างที่เราไม่ได้ทากับข้างที่เราทาข้างที่เราทาเนี่ยผิวหน้าจะมีความ glow ผิวหน้าจะมีความคือเบนรู้สึกว่าผิวหน้ามันมีความเด็กอะมีความอ่อนกว่าวัยก็คือมันสวยอะก็เลยชอบมากๆเลยรองพื้นตัวนี้แต่เบนได้ข่าวว่ารองพื้นตัวนี้อีกไม่นานอาจจะ discontinue ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าจะ discon หรือว่าไม่ discon แต่อย่างไรก็ตามแล้วเราเคยใช้ตัวที่เป็น ตัวที่เป็นใหม่ล่าสุดของเขาเบนรู้สึกเบนไม่ค่อยถูกจริตสักเท่าไหร่ก็เลยแบบอยากใช้ตัวนี้ไปนานๆชอบมากๆแล้วก็ตัวนี้คือพกพาง่ายเดินทางไปไหนก็คือสะดวกมากๆเลยนะคะสำหรับรองพื้นของ Charlotte Tilbury ในส่วนของเอ่อ Light Wonder ตัวนี้ครับ ช่วยผิวให้ผิวเราดูสวยมากๆเลยแม้แต่กระทั่งเบนเนี่ยไม่ได้ใช้ primer ของเขาเลยนะใช้แค่ skincare ที่เปรียบเสมือนกับ primer เนี่ยผิวหน้าของเบนก็แบบเรียบเนียนแล้วก็สวยมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมเห็นปะไม่ดูดิเห็นไหม โอ้ยโอเคมากๆเลยอะ step ต่อไปสิ่งที่ฉันไม่มีก็คือคอนซีลเลอร์นะคะฉันไม่มีคอนซีลเลอร์ของ Charlotte Tilbury แต่เบสมีตัวนี้ที่เบสชอบมากๆเลยนะคะนั่นก็คือเป็น corrector นะคะวันนี้เบสใช้ corrector ของ Charlotte ตัวนี้นะคะกับคอนซีลเลอร์ของ Pat McGrath ตัวนี้นะเพื่อที่จะปกปิดใต้ตานะคะคุณผู้ชมอันนี้เนี่ยเป็นการปรับสมดุลใต้ตาได้ดีมากเพราะว่าบางครั้งใต้ตาของเราเนี่ยมันคล้ำมันผิวไม่สม่ำเสมอเบสก็ใช้ตัวนี้แล้วก็ลงไว้ก่อนเนี่ยเห็นปะ เพื่อเป็นการแบบปรับสภาพใต้ตาให้แบบสม่ำเสมออยากจะบอกทุกคนว่าหลายคนก็มองว่า corrector เป็นสิ่งที่ไม่สำคัญแต่สำหรับตัวเบสเองแล้วเนี่ยเบสรู้สึกว่าถ้าเราได้ correct ใต้ตาก่อนแล้วเรา conceal ทุกอย่างมันจะดีและมันจะ เป๊ะมากๆเห็นปะนี่ correct เพื่อให้มันสว่างขึ้นและหลังจากนั้นเราก็ใช้ conceal ไปนะคะซึ่งคอนซีลเลอร์เบสใช้ของ Pat McGrath นะคะ แล้วใต้ตาคุณจะเรียบเนียนแบบไร้ที่ติเลยนะฮะคุณผู้ชมก็ใช้ Beauty Blender เกลี่ยได้ทุกอย่างแล้วเกลี่ยง่ายมากค่ะ โอ้ยเกลี่ยแล้วสวยเกลี่ยแล้วแบบเรียบเนียนไปหมดทุกอย่างเลยนะคะคุณผู้ชม สิ่งต่อไปที่เบสสังเกตแล้วไม่ค่อยมีใครสนใจแล้วก็ไม่ค่อยมีใครซื้อกันนั่นก็คือ Hollywood Contour Wand นะคะคุณผู้ชม อันนี้เบสชอบมากๆเลยนะ Hollywood Contour Wand หนึ่งที่ชอบเพราะว่าเราชอบ contour แบบครีม แล้วที่สำคัญคือ contour นี้เนี่ยมันพกพาง่ายเพราะว่ามันเบามากๆ คุณผู้ชมเปิดมาใช่ไหมแล้วมันจะจะมีแบบว่าให้คุณผู้ชมเปิด on กับ off คุณก็คุณก็แบบแค่หมุน อ่ะเห็นปะอันนี้ก็คือเปิดใช่ไหมแล้วก็บีบออกมานิดหน่อยมันก็จะออกมาที่ ที่แบบว่าฟองน้ำตรงนี้ใช่ไหมเราก็เบียออกมานิดนึงอย่าเยอะมาก นะฮะพอมันออกมาที่ฟองน้ำปุ๊บเราก็มาแตะที่หน้าเราหนึ่ง สอง สามจุดแบบเนี้ยแล้วก็ใช้แปรงอะไรประมาณนี้นะคะเกลี่ยอย่างนี้ค่ะแล้วก็มันจะ สวย มากๆและที่สำคัญคือ ไม่จากจะบอกเคล็ดลับหนึ่งอย่างว่าผลิตภัณฑ์แบบครีมในช่วงที่คุณผู้ชมต้องปิดแมสตอนนี้ มันติดนานกว่าผลิตภัณฑ์แบบฝุ่นมากๆเลยนะคะเมื่อกี้เราบีบมาแล้วก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเห็นไหมสามดอทแล้วก็ไปค่ะ มันแห้งติดผิวแต่ว่ามันก็ไม่ได้แห้งเร็วเกินไปนะคะเป็นจะจุ่มๆอย่างนี้แล้วก็มาที่จมูก เล็กน้อยนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวยังไงเราก็ใช้แบบฝุ่นเนี่ยเซตไปอยู่ดีนะคะคุณผู้ชมก็อันนี้ก็เป็นการแบบว่าเหมือนเราใช้เล็กน้อยให้มันแบบว่ามีความบรอนซ์บรอนเล็กน้อยนะคะเพื่อให้ผิวหน้าของเราเนี่ยดูสวยนะคะพี่ก็จะเก็บตรงนี้เก็บเหนียงเราขึ้นไปตรงนี้นิดนึงนะคะคุณผู้ชม ช่วงนี้อยู่บ้านก็คือแบบว่าเหนียงเยอะแล้วหนึ่งนะน้องนะ โอเคนะคะก็เก็บไปประมาณนี้นะคะคุณผู้ชม แล้วก็สุดท้ายก็คือปิดให้เขาเข้าไปอย่างนี้แล้วก็ปิดฝา แล้วก็พร้อมที่จะเดินทางไม่อยากได้เป็นตัวที่เป็นไฮไลท์อีกตัวหนึ่งแต่ว่านั้นคือแบบโซเอาตลอดเวลาทุกรอบทุกครั้งที่ดิฉันอยากได้คือจะต้องโซเอาเก่งมากนะคะจะบอกตามความตรงว่าเบสเนี่ยไม่มีแป้งของป้าชาลอตที่เขาชอบที่เขาเลื่องลือกันนะดิฉันเคยลองแล้วรู้สึกว่ามันเหมือนไม่ได้ทา มันดูมันมันมันเหมือนงงๆที่แบบเฮ้ยแป้งมันควรจะมีความแบบแป้งๆเล็กน้อยแต่ว่ามันดูเรียบเนียนไปเลยก็เลยไม่ค่อยชอบนะคะแต่วันนี้เดี๋ยวจะใช้แป้งของ Dior นะคะ แป้งฝุ่นอัดแขกของ Dior ก็จะเซตเซตไปเบาๆที่หน้าผาก แล้วก็เซตไปตรงนี้นิดนึงค่ะให้มันแบบว่าเราเซตไปนะคะ คุณผู้ชมคะจริงๆเบนไม่ได้มี palette ตาของ Charlotte Tilbury ที่เขาฮิตกันนะแต่เบนเนี่ยก็เคยซื้อ palette อันนี้มานะคะ Instant Look in a Palette ค่ะเป็นเอ่อ Stoned Rose Beauty นะคะซึ่งเป็น palette ที่เบสใช้พกเดินทางบ่อยมากเพราะว่ามีครบมีทั้งตา นะคะ มีทั้งตา มีปัดแก้ม แล้วก็มีสีไฮไลท์ แล้วก็ contour นะคะ แต่วันนี้เบสจะใช้ปัดแก้มกับตาของ palette นี้นะคะ ดูว่าใช้แล้วเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาลองแต่งตากันนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะ prime ตานิดนึงค่ะ ด้วยตัวนี้ค่ะ ในส่วนของ Morphe นะคะคุณผู้ชม ชอบนะคะ palette ของ Charlotte อันนี้เพราะว่ามันเหมือนเป็นอะไรที่แบบ grab and go ได้ดีมากๆเลยนะฮะ ก็เดี๋ยว prime ตา prime ตานิดนึงนะคะ ด้วย Morphe นะคะ ไม่ต้องทาเยอะค่ะ ตัวนี้นิดนึงก็คือเอาอยู่แล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะเฮ้ยยังไม่แต่งเลย <laughs> ก็เนี่ยฮะทาเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเบสจะขออนุญาตใช้สีที่เป็นสี Eye Smoke เนี่ยเริ่มก่อนนะคะ โดยใช้แปรงแบบนี้ใช้สี Eye Smoke เนี่ยคัดเบ้า คือ palette แบบนี้ออกมาบ่อยมากของ Charlotte Tilbury แต่เบสไม่ซื้อทุกอันเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ทุกอันขนาดนั้น เอาจริงๆแม้ palette นี้เป็น palette grab and go ที่แบบดีมากๆอ่ะ เป็น palette grab and go ที่แบบเลิศมากๆเลยเบสชอบมากๆนะเดี๋ยวเบสขอใช้แบงแบนๆแบบนี้นะคะ กับสีที่เป็นสีชี้กับเบสไม่รู้ว่ามันชื่อสีอะไรอ่ะนะสีชี้ตรงกลางเนี่ยเบสจะทาไปทั่วๆ นะคะ ขออนุญาตกลับไปที่แปรงอันนี้ แล้วก็ใช้สีเมื่อกี้ Smoke อะลองคัด เห็นปะมันจะ smooth ขึ้น เพราะว่าเราเอา base เมื่อกี้ไปเสร็จละ เมื่อกี้มันเกลี่ยไม่ไป เพราะว่าเนื่องจากว่าเราทา Morphe ไปก่อนหน้านั้น เพื่อที่จะให้มันแบบติดทนแล้วก็เห็นสีชัดใช่ไหมแต่ตอนนี้มันไม่มีความเหนอะหนะละ ก็ไม่ได้ว่าแบบ Morphe ตัวนั้นจะเหนอะหนะนะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าพอมันมันเหนอะหนะ ถ้าสมมุติว่ามันชุ่มเกินไปนิดนึงอะเวลาเราเกลี่ยตาเนี่ยมันจะเกลี่ยยากนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวไปใช้สีชีอีกอันหนึ่งข้างล่างนะคะ จะเกลี่ยตรงนี้ค่ะ ให้มันแบบว่ามีความสว่างนิดนึง สังเกตไหมว่าเวลาซื้ออะไรชอบซื้อออกชมพูชมพูน้ำตาล เพราะว่าเบสว่ามันเป็นสี safe zone ของทุกๆคนอะ แล้วว่า Charlotte Tilbury ก็ชอบทำสีที่แบบ safe safe อะไรประมาณนี้ก็เลยรู้สึกว่า เออ จริงก็ Charlotte Tilbury ก็ตอบโจทย์นะ แต่เบสจะเล่าให้ฟังว่าเบสเคยลองใช้ Charlotte Tilbury ตัวที่เป็น palette Eyeshadow Quad ของเขาอะเบสรู้สึกว่าคุณภาพอะไม่ดีเท่าวันนี้นะเบสรู้สึกว่าอันนี้คุณภาพดีกว่า แล้วก็อันนี้เนี่ยมันให้ pigment ที่สวยกว่านะคะคุณผู้ชม แล้วเดี๋ยวเบสจะใช้นิ้วนะคะ แตะสี Eye Enhance เบอร์สองนะคะ มาแตะที่ตรงนี้ค่ะ ทาไปตรงนี้ก่อนนะคะ เห็นปะมีความแบบว่าละมุนกว่า มีความรู้สึกอย่างนั้นนะ คือเบสไม่รู้ว่าทุกคนใช้แล้วเป็นยังไง แต่เบสรู้สึกว่า palette เนี้ยมันแต่งง่ายแล้วก็มีความละมุนกว่า palette ปกติของป้า Charlotte ซึ่งแบบ Charlotte ทำ palette ออกมาเยอะมากก่อนหน้านี้นะ แต่สีก็แบบวนไปวนมาอยู่ที่เดิมก็เฉยๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะใช้นิ้วชี้นะคะ แตะสี Eye Brightening ค่ะ ซึ่ง Eye Brightening เป็นมักจะทาตรงหัวตาเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ไปทาที่หางคิ้วตรงนี้ค่ะ ทาที่หัวตาเล็กน้อยตรงนี้ แล้วก็ไปทาที่หางคิ้วเล็กน้อยนะคะเพื่อที่จะ ให้มันดู smooth แล้วก็เน้นหางคิ้วค่ะแล้วมันก็จะกลับไปที่แปรงพุ่มๆแบบนี้ตอนแรกไปจุ่มสีชมพูอ่อนสุดมานะคะแล้วก็เกลี่ยทุกอย่างเข้าด้วยกันอย่างนี้ค่ะ นะก็ ง่ายๆเห็นป่ะสวยมากๆเลยเบสว่านะคะคุณผู้ชมคุณผู้ชมครับไปที่งาน contour หน้านิดนึงนะคะเบสชอบ palette นี้มากเป็น Film Star Bronze and Glow แต่ฉันซื้อเป็นอันเล็กมาฉันโชคดีมากที่ซื้ออันเล็กเพราะว่าถ้าซื้ออันใหญ่มาคงใช้ไม่หมดอะชาตินี้นะคะและใช้แปรง Charlotte Tilbury นะคะตัวนี้เป็น The Air Brush นะคะ ชอบอันนี้อยากให้ทุกคนมี The Air Brush เพราะว่าเดี๋ยวไปคุณผู้ชมดูอันนี้เบสจุ่ม bronzer นะแล้วก็จะวน ตรงนี้ปะ ฮ้าวแต่คือตอนแรกคิดว่าแบบอุ้ยแกสีนี้มันจะรอดเหรอแต่ว่าใช้ไปใช้มาแล้วแบบ แกสวยแบบ สวยมากอันนี้คือคือสวยมากแล้วที่สำคัญคือถ้าปีหน้าออกอันเล็กแบบนี้อีกอ่ะฉันก็คือต้องโดนฉันคือต้องโดน โอ้ยสวยอะไรขนาดนี้แล้วคุณผู้ชมนะฮะ โอ้ยสวยมากดูดิเห็นปะ นะแล้วก็สีปัดแก้มดิฉันไม่มีเอ่อชิคชิคอะไรที่เขามีกันนะคะดิฉันมีเพียงแค่ palette Instant เมื่อกี้นะคะแต่สีปัดแก้มของ palette นี้สวยมากนะคะเดี๋ยวใช้กับแปรง Charlotte Tilbury นะคะอันนี้น่าจะเป็น bronzer and blusher นะคะซึ่งเมื่อกี้เราใช้ bronzer หนึ่งใช่ไหมเดี๋ยวเบสจะจุ่มสีไม่มีชื่อแล้วอ่ะเป็นสีอะไรอ่ะเป็นสี อ๋อโอเค palette อันนี้อ่ะก็คือมีสีบนเป็นสี Swift เบอร์ห้านะคะแล้วก็ข้างล่างเบอร์หกก็จะเป็นป๊อปเดี๋ยวเบสปัด Swift ก่อนแล้วกัน <laughs> แปรงก็คือเข้าไปแทบจะไม่ได้แต่ว่าสวยมากเวลาปัดให้คุณผู้ชมดูนะอันนี้คือปัดนี้ก่อนนะ ปึ๊บ ยิ้มนิดนึงเพราะว่าให้มันแบบออกสีเล็กน้อยนะคะ ปึ๊บ อืม คุณผู้ชมดูดิเห็นปะ Swift นะแล้วก็จะป๊อปนิดนึงนะคะป๊อปก็เคาะออกนิดนึงแล้วก็ป๊อปตรงกลางนี้ เห็นละ สวยเลยอ่ะ ปึ๊บแล้วก็ ประมาณนี้เลยคุณผู้ชมเห็นปะ สีแบบว่าสวยมากแล้วก็แตกๆมากเลยนะคะขออนุญาตกลับไปที่ palette เมื่อกี้แล้วก็ใช้แปรงแบบนี้นะคะจุ่มสี Eye Stone มานะคะแล้วก็คัดไปข้างล่าง สวยเห็นไหมบอกแล้วว่ายังไงก็คือรอดนะคุณผู้ชม palette นี้ถ้ามีกี่อันออกมาแล้วคุณผู้ชมชอบสีคือต้องโดนนะคะอย่างน้อยหนึ่งอันมีในคอลเลคชันเพื่อความสบายใจนะคะคุณผู้ชม step ต่อไปนะคะก็คือการปัดไฮไลท์นะคะเบสจะใช้ไฮไลท์จาก Film Star ที่เบสชอบเมื่อกี้อะไฮไลท์เขาคือสีสวยแล้วก็มีความเป็นผู้ดีมากๆให้คุณผู้ชมดู เห็นปะถ้าคุณอยากเข้าใจคำว่าสีผู้ดีเป็นยังไงเบสขอบอกเลยว่า Charlotte Film Star คือสีแบบ ปัดแล้วมันไม่ไม่โป๊ะปัดแล้วมันปังมากๆดูสิ ปัดแล้วมีแต่ความปังมีแต่คนทักนะพี่เข้าใจแล้วคำว่าแบบว่าแต่งหน้าแบบฮอลลีวูดเป็นยังไงนี่ปัดมานิดนึงเห็นปะ โอ้ยสวยแบบ ฉันประทับจิตประทับใจกับเครื่องสำอาง Charlotte นะ ต่อไปค่ะคุณผู้ชมคะเออเบนไม่มีลิปของ Charlotte Tilbury นะ คือไม่เคยซื้อลิปของ Charlotte Tilbury คืออยากได้หลายรอบมาแล้วเคยไปลองสี Pillow Talk ก็คือจริงๆก็ชอบเพราะเป็นคนชอบออกนูดๆนะคะ แต่ลุคในวันนี้นี่เบนขออนุญาต complete look ด้วยการใช้ลิปของ Chapter One Beauty นะคะ สี New Style นะคะ น่าจะเข้ากับลุคนี้อยู่นะคะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวขอลองทาดูนะคะว่าทาแล้วเป็นยังไง ทาลิปสี New Style แล้วก็รู้สึกว่าสวยนะคะคุณผู้ชม แล้วขออนุญาตเซตหน้าสุดท้ายด้วยน้ำเซตหน้าจากมีหน้าใกล้หมดแล้วนะ ทนทนใช้มันหมดนะ คือ คือมันเซตดีนะ แต่กลิ่นมันไม่ดีอ่ะ ไม่ชอบกลิ่นนะฮะก็หายใจ หายใจออกห้ามหายใจเข้า คุณผู้ชมคะก็จบกันไปแล้วนะคะกับ Full Face Using Charlotte Tilbury นะเบสจะบอกว่าจริงๆเนี่ยเราชอบทุกชิ้นที่เราใช้ในวันนี้เลยนะ จริงๆก็ไม่ค่อยเห็นข้อเสียของการใช้นะ ยกเว้นเสียจะเป็นในส่วนของแพ็กเกจที่เบสรู้สึกว่าแพ็กเกจอย่างตัวนี้เนี่ยมันปิดไม่ค่อยลงแล้ว มันไม่ลงล็อกแล้ว มันไม่ค่อยแน่นแล้วเบสรู้สึกว่า Charlotte Tilbury เนี่ยอาจจะต้องพัฒนาแพ็กเกจอีกนิดนึง เพราะว่าเนื่องจากว่าแพ็กเกจของ Charlotte Tilbury ทุกอันที่เบสใช้เนี่ยเป็นลักษณะของการปิดแบบโบราณก็คือหมายความว่าถ้าสมมุติว่าข้างในเกิดมีเขี้ยวอะไรหักเนี่ยคุณจะไม่สามารถปิดแพ็กเกจนั้นได้แล้ว มันไม่เหมือนแพ็กเกจหลายๆยี่ห้อสมัยใหม่ที่จะเป็นแพ็กเกจที่เขาใช้แม่เหล็กอะไรแบบนี้เนี่ยทุกอันเลยที่ไปใช้เนี่ยทั้งสามอันเนี้ยเป็นแพ็กเกจแบบการปิดเข้าไปแล้วก็มีแบบเหมือนพลาสติกที่แบบล็อกไว้ข้างในอ่ะมันไม่เป็นแพ็กเกจแบบแม่เหล็กดูดเหมือนสมัยใหม่หลายๆแบรนด์เขาทำกันประมาณนั้นนะคะคุณผู้ชมถามว่าส่วนตัวชอบไหมส่วนตัวคิดว่าแบบ Charlotte Tilbury อ่ะเบสมีความรู้สึกว่าพอแต่งออกมาทุกครั้งอ่ะมันจะมีความเป็นลุคผู้ดีฮอลลีวูดเบาๆอ่ะจะมีความ glam มีความลุคผู้ดีฮอลลีวูดแล้วจะรู้สึกว่าสวยแล้วยิ่งใช้กับลิปของ Chapter One Beauty แล้วเบสภูมิใจและประทับใจมากๆกับการใช้แล้วก็การแต่งหน้าในลุคนี้คือแบบมองไปทางไหนก็ดูมีความแบบ ผู้ดีอังกฤษอะไรประมาณนี้จริงๆชอบมากๆเลยเครื่องสำอางของ Charlotte Tilbury นะคะติดอย่างเดียวที่อย่างที่บอกคุณผู้ชมว่า คือก่อนหน้านี้เนี่ยที่เราซื้อที่อเมริการาคามันก็คือแบบ blush on ประมาณสามสิบเหรียญอะไรประมาณนี้ก็คือ หนึ่งพัน บาทแต่พอมันเข้าเมืองไทยอ่ะ blush on มันก็ราคาไปแบบ หนึ่งพันแปดร้อย แล้วรู้สึกว่าแบบ แอบแบบ หายใจลึกๆนิดนึงนะคะ แต่อย่างไรก็ตามคือก็ยังซื้อนะ แล้วเดี๋ยวเบสคิดว่าแบบสกินแคร์เนี่ยเป็นอะไรที่แบบน่าสนใจมาก เพราะว่าเบสรู้สึกว่าสกินแคร์ของ Charlotte Tilbury เนี่ยเขาทำได้ดีมากๆเลย เพราะว่ามันอยู่บนใบหน้าเราไม่รู้สึกให้หน้าเราแห้ง แต่ว่ารู้สึกให้หน้าเราดู glow รู้สึกให้หน้าเราดู glam ดีนะคะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ใช้ในวันนี้เนี่ยก็สามารถซื้อได้ที่ Charlotte Tilbury ประเทศไทยนะคะอย่างไรก็ตามคือเบสก็ซื้อที่เมืองไทย เพราะตอนนี้เราก็ไม่สามารถบินออกไปเมืองนอกได้ แล้วก็สามารถซื้อที่เมืองไทยได้นะคะ ตอนนี้ถ้าคุณไม่อยากออกไปช้อปปิ้งนอกบ้านนะก็สามารถหาช่องทางการช้อปปิ้งออนไลน์ได้นะคะ รู้สึกว่าจะมี M Card Chat and Shop สามารถช็อปได้แล้วก็ส่งตรงถึงบ้านคุณเลยนะคะสำหรับ Charlotte Tilbury นะคะวิดีโอนี้ดิฉันไม่ได้รับการสปอนเซอร์ให้มาพูด Charlotte Tilbury ทุกชิ้นที่คุณเห็นในวันนี้ดิฉันซื้อด้วยตัวของดิฉันเอง ยกเว้นเจ้าน้องจิ๋วอันนี้ก็คือว่าเป็นของแถมตอนที่เราซื้อ palette นะคะ วันที่เขามาเปิดเคาน์เตอร์วันแรกเราซื้อสองอันนี้ใช่ปะแล้วเราก็ได้น้องจิ๋วนะมาเป็นของแถมนะคะ ก็ happy แล้วก็ชอบสกินแคร์ของ Charlotte Tilbury เหมือนกันนะคะ วันนี้ก็มีความสวยมากๆ แล้วรู้สึกว่าประทับใจแล้วแบบหันซ้ายหันขวาก็มีความเป็นผู้ดีอะไรแบบนี้มีความฮอลลีวูดนะคะคุณผู้ชมก็เรายังคงคอนเซปต์เดิมค่ะ Don't let your beauty closet empty ค่ะ อย่าปล่อยให้โต๊ะเครื่องแป้งหรือเคาน์เตอร์เครื่องสำอางที่บ้านคุณเนี่ยว่างไปอันขาดค่ะ because beauty is an experience ค่ะ เพราะความสวยคือประสบการณ์สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมาจนจบ เราเจอกันใหม่คราวหน้าสาระทีเดียวมาฝากคุณผู้ชมอีกแน่นอน อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ให้เบสด้วยนะคะ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ